โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมสำหรับวันนี้ครับเราจะมาต่อซอยกันครับโดยที่ซอยที่เราจะต่อในวันนี้ครับก็คือเจ้านี่เลยครับ Genospino นั่นเองนะครับผมหุ่นที่อัดให้บีสไลเกอร์ในเรื่องเนี่ยเละได้นะครับเพราะงั้นเจ้าตัวนี้ครับเป็นหุ่นบอสหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันแต่ว่าเราติดปัญหาอย่างนึงครับที่ว่า Genospino ครับเป็นหุ่นที่ชิ้นส่วนเนี่ยเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้อาจจะต้องแบ่งเป็น2 part นะครับซึ่งถ้าเกิดต้องแบ่งเป็น2 part เนี่ยเดี๋ยวผมลงในวันนี้วันเดียวนี่แหละไม่เป็นไรเนอะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่าครับกับ Genospino ครับผมโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวขอวางหาที่วางก่อนนะครับโอเคทีนี้วิธีการต่ออย่างแรกสุด แน่นอนเราต้องถือแกนไว้เนอะแล้วก็ใช้หน้าฝั่งขวาหน้าฝั่งขวาคือโอเคอันนี้แหละใส่เข้าไปนะครับ โอเคก็ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไม่ใช่ตรงนี้ โอเคแล้วก็กดให้แน่นชึบโอเคเรียบร้อยทีนี้ ถัดไปโอเควางนี้พักไว้ก่อนจะต้องใช้ต่อปากซึ่งก็คือ2ส่วนนี้ที่เป็นปากท่อนล่างแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง โอเคอีกส่วนหนึ่งคือชิ้นใสตรงนี้เราก็ประกอบเข้าไปโดยที่หันให้ด้านที่เป็นปืนอยู่ด้านล่าง โอเค ครับเพราะงั้นไม่น่ามีอะไร คิดว่าน่าจะได้ แต่ว่า Genospino นี่ก็ชิ้นส่วนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ นะครับเพราะว่า อันนี้เป็นซอยตัวที่3ที่ผมต่อด้วยสิคือจริงๆก่อนหน้านี้ก็คือที่เห็นก็ที่ใน channel นี่แหละครับผมต่อซอยมาเท่านี้เลยนะก่อนหน้านี้ที่ต่อก็คือพังหมดนะครับซึ่งตัวที่พังเราก็ไม่นับแล้วกันเนอะโอเคตรงนี้กดปากให้แน่นชึบ เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไป ตรงรูตรงนี้เป็นหลัก แบบนี้เหรอ ก็อ๋อโอเคโอเคตรงนี้จะมีรูเพิ่มต้องใส่เข้าไปด้วยชึบ เรียบร้อยงดงามนะครับปากขยับได้ แบบนี้ แล้วก็ตรงกลางเปิดเป็นรูอยู่โอเคทีนี้ถัดไป เปลี่ยนหน้าก่อน ผมพอเดาได้แหละใช่จริงด้วยเอา part นี้ใส่เข้าไปตรงนี้ชึบ กบให้แน่นจากนั้นนำยางจุกมาล็อกไว้ ชุบ โอเคเสร็จละสองข้างทีนี้ถัดไปจะใช้ส่วนไหนเอ่ยอ๋อส่วนนี้ ใส่ตรงนี้ โอเคซึ่งอันนี้น่าจะเป็นตัวล็อกตัว Genosaucer นะครับ แล้วก็เจโนซอเซอร์สิแล้วก็เอา part นี้ สวมเข้าไปโดยที่เล็งเป้า แบบนี้ อ๋อ นี่ครับพอเดินปุ๊บปากจะขยับ โอเคพอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บนำ part นี้ ใส่เข้าไป โดยที่ใส่จาก2จุดนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆหมุนตรงนี้จนมันสามารถลงล็อกได้อ้อลงล็อกแล้ว กดให้แน่น ชึบ เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ พลิกหน้าแป๊บหนึ่งนะครับ หมุนอีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกันเนอะเอาฝั่งนี้มาวางแบบนี้ ชึบ โอเค อ้อฝั่งนี้จะไม่มีที่เลื่อน ใช่ ไม่มีที่เลื่อนในอันฝั่งนั้นเนอะแล้วก็ part นี้ใส่เข้าไป โดยที่ทำเหมือนกัน ก็คือใส่จากข้างล่างก่อน วางประกบลงไปแบบนี้ จริงๆมันก็ยากอยู่นะครับเนี่ย แล้วก็หมุนจนกว่าจะใส่ เพราะว่าหลุด โอเค หมุนจนโอเค ใส่ได้เรียบร้อยปุ๊บ กดลงไป ทีนี้เราก็จะมีขาเนอะ ซึ่งคิดว่า นี่กดทุกอย่างเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าทุกอย่างลงล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็นำ part โครงฝั่งนี้ใส่เข้าไปอ๋อฝั่งนี้ก่อนสิ ใส่เข้าไปแบบนี้ โอเค อันนี้ผมว่าน่าจะต้องเป็น อ้อพอดีเป๊ะเลย ไม่ต้องเดาละ ใส่ถูกพอดี โอเค แล้วกดให้แน่นนะครับ ทีนี้หันมาอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกัน โอเค โอ้ซอยที่ตัวใหญ่มากครับเนี่ย ความรู้สึกตอนจับคือแน่นเต็มไม้เต็มมือมาก แล้วก็กดลงไป ชึบ กดข้างล่าง กดข้างบน โอเค เรียบร้อย เป็นตัวแล้วนะครับ เป็นเฟรมสีแดง สมแล้วที่เป็นหุ่นตัวร้าย ยอดเยี่ยม เท่มากนะครับผม แต่ทีนี้คือสมมติผมต่อเสร็จแล้วมันเดินไม่ได้ทำไงเนี่ย โอเค แล้วก็หลังจากนั้น part ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด part A9 บอกว่าตรงนี้มีรูอยู่ให้ใส่ลงไป เดี๋ยวผมหาอ๋ออยู่ข้างล่าง โอเค เป็นตัวล็อก ชุบ เนี่ยคราวนี้ตัวล็อกก็จะใส่เรียบร้อย ถัดมาให้ต่อเท้า งั้นตรงนี้ว่างก่อนส่วนน้อยกว่าที่คิดนะครับ เพราะงั้นเราอาจจะไม่ต้องเป็น2 part เนอะ ต่อไปเท้าใช้2อันนี้ประกบเข้าด้วยกัน แบบนี้ เท้าขยับไม่ได้เหรอ มันต่อถูกแล้วนะ แล้วก็อันนี้สวม ชุบ อีกฝั่งหนึ่ง ทำเหมือนกัน ก็คือ ใส่เท้า ชุบ เอาอันนี้สวม ชุบ โอเค แล้วก็นำ part นี้ ใส่2รูนี้ แล้วก็ใส่จุก ชุบ โอเคเรียบร้อยอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน ใส่เข้าไปอ๋อ เดี๋ยวเจโนสปิโนผมยืนไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนใส่ฐานน่าจะกลับมายืนได้เอง โอเคเพราะว่านี่ผมยังไม่ได้ใส่ฐานเลยใส่จุกหนึ่งใส่จุก สองโอเค อ๋อแต่มันยืนขาเดียวได้นะครับแต่ก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยหรือผมต่อผิดก็ไม่รู้นี่สิเอาเป็นว่าหน้าถัดไปก่อนแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแก้หลังไมค์ได้ไม่ต้องห่วงแล้วก็ถัดไปต่อ มือคือชิ้นส่วนนี้ โอเค แล้วก็ แบบไหนเอ่ยเดี๋ยวผมขอยกขึ้นมาเลยแล้วกันนะจะได้ดูง่ายๆหน่อยเพราะว่าจะเสร็จแล้วในส่วนของโครงโอเคข้างนี้หมุนแบบนี้คือฝั่งนี้ อันนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ ไม่ใช่อันนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ ชุบ ไม่มีจุดบอกซ้ายขวาฮะเพราะงั้นผมก็ต้องเดานิดนึงอะเนาะแล้วก็ ใส่กรงเล็บตรงนี้เพิ่ม โอเคอันนี้ก็จะเป็นแขนขวา เรียบร้อยอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกัน โอเค ก็กบ ลงไป ชุบเรียบร้อยแน่นมาก ก็นำตรงนี้มาใส่ แบบนี้ จากนั้นก็ สวมจุกเข้าไปฝั่งหนึ่งทำเหมือนกัน ใส่แบบนี้ สวมจุกเข้าไป ชึบนะทีนี้เนี่ยยิงถัดไปเขาให้ต่อหางแต่ผมใส่ตาก่อนดีกว่าเพราะว่าก็ อย่างน้อยก็จะได้ครบนะครับ โอเค เรียบร้อย ใส่ตาแล้วไม่เท่เลยไม่เป็นไรแบบนี้แหละโอเคทีนี้ถัดไปส่วนหางใช้โอ้ชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะเลยฮะอย่างแรกต้องเป็น ฝั่งนี้อยู่ตรงนี้งั้นใช้อันนี้ก่อน ใช่ไหมเอ่ยใช่หมุนแบบนี้ ตรงนี้ใส่เข้าไป ตรงกลางเพราะหางจะสั่นได้โอเค แล้วก็หลังจากนั้น part นี้ สวมแบบนี้แล้วก็ล็อกเข้าไป ถ้าอยู่ในสภาพนี้เดี๋ยวไม่ได้ผมใส่ผิดข้าง โอเคแบบนี้ทีนี้หางจะขยับไปมาแบบนี้เห็นปะครับ เดี๋ยวไม่น่าเล่นเลยหลุดโอเคแล้วก็นำ part นี้กบทับเข้าไป ชุบเช็คสิ โอเคหางยังขยับได้ปกติเพราะงั้นไม่น่าผิดพลาดอะไรเปิดมาอีกข้างหนึ่งโอเค แล้วก็นำส่วนนี้ใส่เข้าไปตรงนี้เลย ก็หางยังขยับได้ปกติเดี๋ยวพอหางขยับเมื่อกี้ผมรู้สึกเหมือนกับ อ๋อตรงนี้มันจะขยับตามด้วย แล้วก็ถัดไป ส่วนของอันนี้ กบเข้าด้วยกันกบ ฝั่งนี้เนาะ โอเคเรียบร้อยซึ่งปกติพับอยู่แบบนี้แล้วก็อันนี้เราใส่เข้าไป ฝั่งไหนเอ่ยฝั่งนี้เหรอไม่ต้องเป็นฝั่งนี้เพราะว่าเราต้องพับเนอะ แบบนี้แล้วก็ใส่จุก ชุบ ก็ใส่เข้าไปที่หัว แล้วก็จากนั้นพับแบบนี้ จากนั้นเก็บ ซึ่งผมอาจจะยังเก็บไม่ได้เพราะว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยอ๋อได้โอเค ทีนี้แกนเจโนสปิโนเรียบร้อยแล้ว แต่เวลาเรายังโอเคเวลาเรายังเหลืออยู่เพราะงั้นเดี๋ยวผมมาต่อเลยดีกว่านะครับคิดว่าน่าจะทำให้ได้เสร็จในวิดีโอนี้เนอะ จากนั้นก็ เดี๋ยวหยิบก่อนชึบ ค่อยๆเทก่อน part แรกที่เราต่อกันคือเกราะหางใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอแยกชิ้นส่วนอะไรแป๊บหนึ่งให้ดูง่ายๆหน่อย อันนี้น่าจะเป็นเกราะปากอันนี้อะไรสักอย่าง ชึบชึบ ชึบโอเค เรียบร้อยอย่างแรกเกาะหางใช้อันนี้ สวมเข้าไปตรงนี้โอเค วิดีโอนี้คงไม่น่าต้องแยกแล้วนะครับวิดีโอต่อจากนั้นใช้ part ไหนเอ่ย part ที่เหมือนกับปีกนี่ใช่ไหมใช่ part ที่เหมือนกับปีก2อันประกบเข้าที่หาง อันแรกตรงนี้ เอ๊ะทำไมมันแปลกๆขอดูนิดนึงนะ ใช่ part นี้มี2จุกใช้2จุกใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วทำไมตรงข้างบนตรงนี้มี3จุกอาจจะต้องมีชิ้นส่วนไหนใส่เพิ่มระหว่างนี้แล้วกันนะครับผมยังไม่ใส่อีกอันนึงแล้วกันแล้วก็ถัดไปชิ้นส่วนยาวๆซึ่งน่าจะเป็น2อันนี้ ก็เรียนใช้ฝั่งนี้ติดเข้าไปตรงส่วนนี้ ก็จะเป็นส่วน แถวแถวคอเนอะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็เปิดอีกฝั่งหนึ่ง สงสารจังเลยครับต้องยืนขาเดียวแบบนี้ ฝั่งหนึ่งหมุนมา เอาอันนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย โอเค แบบนี้เนาะส่วนอีกฝั่งหนึ่ง เรานำ part ไม่ใช่หายไปไหนวะ part นี้ซึ่งตรงนี้ผมสงสัยมากคือมันมี3จุกเนี่ยแต่มันใช้แค่2เราอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะให้ใส่อะไรเพิ่มได้ละมั้งนี่อาจจะเหมาะสำหรับคนโมนะครับซึ่งผมไม่ได้โมหรือผมลืมที่ส่วนไม่รู้เหมือนกัน นะโอเคต่อไปตัวเรียบร้อยแล้วใช้ part นี้เกาะขาเนอะ เกาะขาก็1 2 3โอเคจอยนี้แหละ โอเค อย่างน้อยกลับมายืนปกติแล้ว แต่ผมไม่รู้ว่าการกระทำเมื่อกี้นี้ส่งผลอะไรต่อของเล่นหรือเปล่านะ ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราแก้กันได้นะครับ หลังไมค์ โอเค เดี๋ยวค่อยแก้นอกกล้องแล้วกัน อันนี้ปิดเข้าไปเพิ่ม แบบนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นเกราะแขน ทั้งสองฝั่ง ใส่เกราะแล้วเท่ขึ้นจริงๆ ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก ชุบ โอเค ทีนี้ถัดไป ปากข้างล่าง ใส่เข้าไปได้เลย ถ้าตัวนี้ต่อเสร็จนะครับ เราอาจจะถ้าตัวนี้ต่อสำเร็จ แล้วก็ถ้าความนิยมดีเนี่ย เราอาจจะได้เห็นเป็นตัวโอเมก้าเร็กซ์นะครับ ผมเล็งไว้อีกตัวนึงคือโอเมก้าเร็กซ์นะ แต่ว่าเกิดตัวที่ถ้ามาเอาแบบมาแน่ๆเลยจะเป็นเซโนเร็กซ์นะครับ แต่ผมไม่รู้จะเข้าไทยตอนไหนนะ เพราะที่ญี่ปุ่นก็ยังไม่ออก แล้วก็ใส่หัวเข้าไป หน้าตาดุดันขึ้นเยอะนะครับ จากที่เป็นตาเทาๆเมื่อกี้นี้ ใส่ยังไงเอ่ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเค แบบนี้ โห หน้าตาดุดันมาก ดูโหดมาก นี่ ติดแล้วเท่สุดๆนะครับ ทีนี้ชิ้นส่วนถัดไป ทำอะไรเอ่ย ชิ้นส่วนถัดไปอาวุธนะครับ ซึ่งแงะก่อน เมื่อกี้ผมเพิ่งใส่เข้าไป จะแงะออกไหมเนี่ย จุ๊บ เป็นปัญหาแล้วสิ โอเค ไม่เป็นไร ติดกันแบบนี้แหละ เพราะว่าอาวุธนี่มันใส่แบบนี้ได้ นี่ไงครับ ไม่ต้องแงะก็ใส่ได้ นะครับ ไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด ชุบ ชุบ เพราะว่าแงะตอนนี้ผมก็กลัวหักอะนะ คืออย่าง Beast Liger เนี่ย ผมแงะจนชินแล้ว มันวางอยู่ข้างเตียงผม แต่ว่า Genospino เนี่ย เรายังต่อไม่เสร็จ เรายังไม่รู้ทำอะไรได้ ผมก็ไม่รู้ mechanic ข้างใน ก็ไม่กล้าแงะเท่าไหร่นะครับ ที่แน่ๆคือตัวใหญ่มาก เท่จริง โอเค ชุบ ชุบ แล้วก็ชิ้นส่วนสุดท้าย โอเค จากนั้นทำอะไรต่อไหม สามารถติดอาวุธเพิ่มให้ได้นะครับ ส่วน2ชิ้นนี้เราไม่น่าใช้เนอะ โอเค อาวุธเพิ่มก็จะมีปืนอีก4กระบอกนะครับ ซึ่งเราสามารถติดเข้าไปได้เลย ติดตรงไหนก็ได้ตามใจชอบ เพราะงั้นนี่ผมติดตรงขา ชุบ แล้วก็อันนี้ ติดตรงนี้ อันนี้ตามแมนนวลครับ อลังการจริงๆตัวนี้ แล้วก็ติดตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้เพิ่ม ชุบ โอเคครับ ทีนี้ ทุกอย่างก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ กับ Genospino นะครับผม ซึ่ง สุดยอดครับ นี่คือซอยที่ ดูน่าเกรงขาม ดูโหด แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆครับผม แล้วเราก็ต่อเซตไปเรียบร้อยครับ แต่ว่ายืนได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้มีเสียงดังกรอบไปทีนึง แต่ยังไงครับ ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าถ้าเกิดมันพังขึ้นมาผมน่าจะซ่อมได้เนอะโอเคครับ วันนี้เนี่ยวิดีโอมีเท่านี้เลยครับ กับการต่อ Genospino นะครับเดี๋ยวการรีวิวเนี่ยเรามาพบกันในวิดีโอถัดไป ยังไงครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel สำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย